ทุกคนที่ดู อี พี นี้เฮงๆปังๆนะคะวันนี้นะเราจุดธูปด้วยถ้าใครอยากได้โชครอดู อี พี นี้นะคะไปตามกันนะคะก็ขอให้คนที่ดู อี พี นี้โชคดีมีชัยมีสติปัญญารอบรู้ทุกด้านอย่างองค์พ่อผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปให้ได้
ช่องพี่อุ๋ม ปรรณพัชร์มีจุดประสงค์เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ทุกคนค่ะตอนนี้พี่อุ๋มก็อยู่ที่หน้าออฟฟิศพี่อุ๋มนะคะเพื่อจะบวงสรวงนะคะบูชาพระพิฆเนศนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นวันพระพิฆเนศวิสัญชัยนะคะคือเป็นวันที่จะนำส่งนะคะองค์พระพิฆเนศสู่สวงสวรรค์นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะเพราะว่าวันพระพิฆเนศจตุรถีเนี่ยหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะปีนี้มีทั้งหมดสิบวันนะคะพี่อุ๋มก็เลือกวันนี้นะคะตรงวันที่ สิบเจ็ด เพราะว่าพี่อุ๋มมาเกิดวันอังคารเนาะแล้วก็วันนี้ก็อยากจะอัญเชิญท่านสู่สวงสวรรค์นะคะก็ขอให้ทุกคนที่ดู อี พี นี้เฮงๆปังๆนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาขอพรกันนะคะแล้ววันนี้ก็วันนี้นะเราจุดธูปด้วยถ้าใครอยากได้โชครอดู อี พี นี้นะคะต้องบอกเลยว่าใครได้กราบไหว้บูชาหรือใครที่นับถือพระพิฆเนศแล้วอยากให้ทำทุกปีนะคะเพื่อนะเป็นอานิสงส์ให้กับครอบครัวและตัวเราให้เราทำมาค้าขึ้นมีสติปัญญารอบรู้ทุกด้านดั่งองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะไปร่วมพิธีกันนะคะ วันนี้นะคะก็เราก็บวงสรวงขอพรองค์พระพิฆเนศเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยววันนี้พี่อุ๋มเอาธูปมาห้าดอกเดี๋ยววันนี้เราจุดธูปกันถ้าใครอยากได้แนวทางอยากได้โชคเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปต้องดูให้จบคลิปนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านปังไปพร้อมกันค่ะ นะคะตอนนี้นะคะเราก็ทำพิธีนะคะบวงสรวงนะคะวันคเนศจตุรถีเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นวันที่นะคะอัญเชิญพระพิฆเนศกลับสวงสวรรค์นะคะวันนี้ก็เราก็มีหมายเลขแล้วก็ธูปแห่งความปังของเราเกิดขึ้นแล้วนะคะเลขที่ออกอะไรห้าหนึ่งสี่ไปตามกันนะคะก็ขอให้คนที่ดู อี พี นี้โชคดีมีชัยมีสติปัญญารอบรู้ทุกด้านอย่างองค์พ่อผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปให้ได้ขอให้ท่านโชคดีค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่อุ๋ม ปรรณพัชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ